บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำขนมปลากริมเผือกน้ำกะทิกันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เราจะเริ่มจากนึ่งเผือกให้สุกก่อนนะคะ อันนี้หมูเอาไปขูดเป็นเส้นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ไปนึ่งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เส้นมันเล็กเนาะ มันก็จะสุกได้เร็วนะคะ เราจะมาบี้ตอนที่เผือกเขายังร้อนๆอยู่เลยนะ เขาก็จะนิ่มนะคะ ทำได้ง่ายกว่า จากนั้นตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันสำปะหลัง นวดให้เข้ากันเลย ค่อยๆทยอยเติมหัวกะทินะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน ปริมาณของกะทิวันนี้หมูก็ใส่ไม่หมดนะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเผือกที่เราตอนที่เรานวดนะคะ เช่น ถ้าเรานึ่งเผือกมาใหม่ๆ แล้วก็เอามานวดแป้งเลยอะค่ะ มันก็จะมีความชื้นอยู่เยอะ ดังนั้นเราก็จะใส่ของเหลวไม่ต้องเยอะ แป้งก็จะนุ่มดีค่ะ กลับกันถ้าสมมุติว่าเรานึ่งเผือกแล้ววางทิ้งไว้นานสักครู่หนึ่งอะค่ะ แล้วค่อยมานวดแป้งเนี่ย ความชื้นในแป้งก็จะลดน้อยลง เราก็จำเป็นต้องเพิ่มของเหลวมากขึ้น ดังนั้นในสูตรที่ให้หัวกะทิไปให้ค่อยๆเติม ถ้ากรณีที่ใส่หัวกะทิหมดแล้ว แล้วแป้งยังไม่นุ่มนะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าได้นิดหน่อยค่ะ นวดเสร็จแล้วก็จะได้แป้งนุ่มๆประมาณนี้นะคะ หมูจะมีแป้งมันสำปะหลังนะคะ ทำเป็นแป้งนวลเนาะ ตอนปั้นขอไม่ใส่ถุงมือแล้วกันนะคะ มันทำงานยาก แต่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ หยิบมาหน่อย ปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็ถูยาวๆ หรือใครจะทำเป็นท่อนแล้วก็ตัดเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลากริมลงไปค่ะ ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก จะปั้นไปต้มไปก็ได้นะคะ ง่ายดี แป้งเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะจ๊ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาลอยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยตักขึ้น สังเกตน้ำในหม้อนะคะ เขาจะยังเดือดแบบลุมๆอยู่นะ จะไม่เดือดแรงมากนะจ๊ะ ตัวที่ลอยขึ้นมาเขาก็คือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นได้เลย สีแบบเป็นเผือกเลยอะค่ะ เนื้อเผือกเน้นๆเลยค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็มาลอยไว้ในน้ำธรรมดานะคะ คือน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ ตัวเขาจะได้ไม่ติดกันจ้ะ ทำแบบนี้จนหมดแป้งที่เราเตรียมไว้เลยนะจ๊ะ พอเราเตรียมส่วนของปลากริมเผือกเสร็จแล้ว เราจะมาต่อกันที่ตัวกะทิเลยค่ะ ส่วนผสมวันนี้หมูใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ จะแบ่งกะทิเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือในหม้อนะคะ กับใบเตยหนึ่งมัดที่เราเตรียมไว้ ส่วนที่สองก็คือเป็นกะทิส่วนที่น้อยกว่า อัตราส่วนเดี๋ยวหมูจะเขียนให้ใต้คลิปนะ ไปอ่านดูอีกทีนะจ๊ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ หมูจะคนให้น้ำตาลมะพร้าวที่เราใส่ลงไปอ่ะให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อน พอละลายหมดแล้ว คราวนี้หมูก็ติดเตาจ้ะ ใช้ไฟกลางๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มให้แค่พอกะทิในหม้อเขาพอร้อนนะ ไม่ต้องให้เดือดนะจ๊ะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะมีควันลอยขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ได้นะ เราก็จะตักตัวปลากริมที่เราต้มสุกแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ จะพอดีกันนะคะ เสร็จแล้วคอยคนสักครู่หนึ่งค่ะให้เขาเข้ากัน เราจะรอให้ส่วนผสมในหม้อเนี่ยเดือดแค่ขอบขอบหม้อก็พอค่ะ หอมมากๆเลย สีสวยด้วยค่ะ คอยคนเป็นพักๆด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวติดก้นหม้อ นี่ค่ะ ส่วนผสมเราเริ่มเดือดแล้วเห็นไหม เริ่มเดือดข้างๆขอบหม้อแบบนี้ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่สองค่ะ คนให้เข้ากัน ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็วางพักไว้นะคะ ให้เขาคลายความร้อน เดี๋ยวเขาจะข้นขึ้นอีกนิดนึงจ้ะ เนี่ยค่ะ พอเขาหายร้อนแล้วค่ะ เขาก็จะข้นขึ้นเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเนื้อปลากริมเผือก หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ลองชิมก่อนมาทานด้วยกันค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ